เจ็ดสิ่งนะฮะที่ควรลองในสัปดาห์นี้เพื่อทำให้อารมณ์และความคิดของคุณเนี่ยเป็นบวกนะฮะอยู่ในเชิงบวกตลอด ลองทำสิ่งนี้นะเป็นสิ่งเล็กๆทุกวันนะวันละหนึ่งอย่างเจ็ดวันนะครับทำแค่วันละอย่างเดียวพอแต่ทำต่อเนื่องเจ็ดวันนะทำให้อะไรหลายอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นตามนะครับ สวัสดีครับ พบกับ How to Rich คิดให้ถึงล้านนะฮะอยู่กับผมปฏิมากรบุญเปลี่ยนอย่างเช่นเคยนะครับ คุณเคยไหมครับ คุณเคยคิดว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองนะฮะเช่นคุณอาจอยากจะดูแลตัวเอง บางครั้งเนี่ยอยากจะเก็บบ้าน อยากจะลบอีเมลที่ไม่ได้ใช้ อยากจะออกไปเดินข้างนอกบ้างนะครับ เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ แต่ว่าปัญหาคือว่ามันไม่ค่อยจะได้ทำนะครับ วันนี้ไปเจอบทความหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะ บทความชื่อว่า เจ็ด สิ่งนะที่ควรลองในสัปดาห์นี้เพื่อทำให้อารมณ์และความคิดของคุณเนี่ยเป็นบวกนะฮะอยู่ในเชิงบวกตลอดนะครับ ลองทำสิ่งนี้นะเป็นสิ่งเล็กๆทุกวันนะวันละหนึ่งอย่างเจ็ดวันนะครับทำแค่วันละอย่างเดียวพอแต่ทำต่อเนื่องเจ็ดวันนะมันก็จะช่วยเพิ่มความคิดทางด้านบวกได้ทำให้อะไรหลายอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นตามนะครับ อย่างแรกครับวันจันทร์โฟกัสการ self-care นะฮะ self-care ก็ดูแลตัวเองนะครับ ร่างกายเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบ้านของจิตใจนะฮะถ้าเกิดบ้านไม่ดีบ้านผุพังนะฮะจิตใจเนี่ยมันก็พบกับความยากลำบาก มันก็จะอยู่ ได้แบบไม่มีความสุขมากนักนะครับ ร่างกายของคนเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจิตใจมาก ดังนั้นครับร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดีเนี่ยคุณก็จะมีมุมมอง และความคิดที่ดีตามไปด้วยนะครับ วันจันทร์นะฮะ self-care ทำอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น อาบน้ำอุ่นก่อนนอนนะครับ ขัดผิวมาร์กหน้า นั่งสมาธิอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยเสริมให้คุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็เมื่อคุณดูแลตัวเองดี จิตใจของคุณมันก็ดีตามไปด้วยนะครับว่าก็มีหลายอย่างนะอันนี้ลองหากันเพิ่มได้ว่าอยากจะดูแลตัวเองในด้านไหนก็จัดการได้เลยครับแต่ก็ทำภายในวันจันทร์นะครับข้อสองวันอังคารทำอะไรบ้างโฟกัส clean ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเช่นโต๊ะทำงานนะลิ้นชักชั้นวางหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นทุกวันและคิดว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำนะครับให้มาทำวันอังคารในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับอย่าลืมนะครับว่าห้องที่รกเนี่ยมันก็ส่งผลให้ความคิดของเราวุ่นวายนะครับไม่มีสมาธิได้ดังนั้นถ้าเกิดคิดว่าจะทำความสะอาดแล้วแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยลองเอาสิ่งนี้นะมาทำวันอังคารนะครับวันพุธนะฮะ digital detox นะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ที่จริงไม่ได้ช่วงนะเป็นยุคนี้เนาะทุกคนก็อยู่กับมือถือตลอดนะครับควรจะมีสักหนึ่งวันที่อาจจะห่างจากมือถือสักหน่อยแต่ไม่ได้ห่างทั้งวันนะอย่างวันพุธเนี่ยก็โฟกัสการ digital detox social detox นะครับ ให้ตัวเองเนี่ยได้ใช้เวลา ก่อนนอนยามค่ำคืนอย่างสงบนะครับด้วยการอยู่ห่างจากหน้าจอมือถือบ้างทำให้คุณนอนหลับได้สบายมากขึ้นนะเพราะว่าคุณจะได้หยุดใช้ความคิดกับการไถฟีดนะครับมันก็ทำให้ความคิดเราวุ่นวายก่อนนอน ดังนั้นในวันพุธก็ ลองมาดีท็อกในเรื่องของ digital detox social detox ก่อนนอนนะครับข้อสี่ครับวันพฤหัสบดี focus delete นะฮะก็คือว่าให้ทำการเคลียร์พวกคอมพิวเตอร์ที่เราทำงานนะครับไฟล์ที่ไม่ได้ใช้อีเมลที่ไม่เคยได้อ่านหรืออ่านแล้วก็ลบออกไปบ้างนะครับเราโฟกัสเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนก็ทำงานบนคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่แต่ไม่ได้เคลียร์หน้าจอเลยวันพฤหัสบดีก็ให้มาทำสิ่งนี้นะครับอย่างเดียวพอ delete ของที่ไม่ได้ใช้ไฟล์ต่างๆอีเมลต่างๆอ่านแล้วก็ลบออกไปบ้างนะครับหรือยังไม่ได้อ่านก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับวันศุกร์นะครับโฟกัส donate นะบริจาคนะครับก็ถือว่าเป็นการเคลียร์สิ่งของที่ไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันแต่ว่าเคลียร์ในเรื่องของการแบบว่าไม่ได้ทิ้งไปเอาไปบริจาคนะครับเช่นเสื้อผ้าของใช้บางอย่างนะครับบริจาคสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้ให้กับผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์นะครับการทิ้งสิ่งของหรือบริจาคเนี่ยนะหลายคนอาจจะมี mindset ที่ไม่ค่อยดีนะเลยชอบเก็บไว้นะครับแต่ว่าให้ลองเปลี่ยนใหม่นะข้อนี้มันอาจจะยากสำหรับบางคนเพราะว่าชอบเก็บของนะครับลองเปลี่ยนความคิดนะฮะว่าการบริจาคสิ่งของเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้คุณจะต้องมี mindset ที่ไม่ดีนะ mindset เรามีในด้านดีได้นะเช่นสิ่งของที่มันได้สร้างคุณค่าให้กับเราแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้ววันหนึ่งมันส่งมอบคุณค่าที่ดีให้กับเราแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วดังนั้นเนี่ยเราบริจาคสิ่งของชิ้นนั้นให้กับผู้อื่นของชิ้นนั้นมันก็ยังมีคุณค่าอยู่นะครับมันจะไปทำคุณค่าให้กับผู้อื่นต่อไปนะครับอันนี้คือ mindset ในการบริจาคสิ่งของเราทิ้งสิ่งของไปนะครับจะได้ไม่ต้องเก็บบางอย่างที่ไม่ได้จำเป็นไว้นะครับมันก็จะเยอะเกินไปเอามาทำในวันศุกร์นะฮะโฟกัสการบริจาคนะครับมาทำในวันนี้เลยนะฮะข้อหกครับวันเสาร์โฟกัส health นะฮะโฟกัสในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเช่นไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะรับประทานอาหารมื้อเย็นที่ดีต่อสุขภาพสักหนึ่งมื้อนะครับหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัดเค็มจัดอะไรพวกนี้เนาะมาทานพวกผักอะไรบางอย่างที่ให้ประโยชน์นี้ลองหากันดูเองต่อนะว่าทานอะไรแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแต่โดยรวมในข้อนี้เนี่ยจะบอกว่าให้มาทำในวันเสาร์นะครับที่จริงในเรื่องของการดูแลก็ไม่จำเป็นจะต้องรับประทานอาหารอย่างเดียวเนาะในเรื่องการออกกำลังกายถ้าเกิดวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ว่างเลยแต่วันเสาร์ว่างก็ออกวันเสาร์นะครับเมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆเช่นคุณเริ่มต้นด้วยการรับประทานอาหารดีๆสักหนึ่งมื้อคุณทำไปเรื่อยมันจะติดเป็นนิสัยแล้วก็มันจะอยากทำอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นเองนะครับลองดูลองมาทำในวันเสาร์ดูวันว่างๆนะครับข้อเจ็ดครับวันอาทิตย์ Focus Energize นะครับคือเป็นการเพิ่มพลังนะครับเพิ่มพลังในเชิงบวกใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับเดินออกไปเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์บ้างนะครับเข้าใจนะครับว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ บางคนอาจจะทำงานวันเสาร์ด้วยเนาะอาจจะต้องอยู่หน้าจอคอมตลอดมันก็เลยติดเป็นนิสัยนะครับลองปลีกตัวออกมาดูบ้างออกจากบ้านบ้างนะครับตอนเช้าๆก็ได้ออกมาก่อนสักยี่สิบนาทีนะเพื่อเดินยืดเส้นยืดสายรับอากาศบริสุทธิ์นะครับอาทิตย์เนี่ยก็ทำแค่สิ่งนี้พอนะครับโฟกัสในเรื่องของการอยู่กับตัวเองแล้วก็รับอากาศบริสุทธิ์เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับเอาละฮะเจ็ดสิ่งเจ็ดวันนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยทำอยู่แล้วลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าทำข้อไหนอยู่บ้างนะแล้วก็อยากจะเพิ่มข้ออะไรเข้าไปในชีวิตของคุณในวันทั้งเจ็ดวันของคุณนะครับขอบคุณที่อยู่กันจบครับกับพอดแคสต์ชุดนี้นะฮะเจ็ดวันเจ็ดอย่างนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะถ้าเกิดชอบนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ How to Rich คิดให้ถึงล้านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ